ไปดูไป ดูก่อนดูก่อน ดูก่อนดูก่อน <laughs> เออลา ไม่เป็นสร้างบ้านกันเหรอ <laughs> เอาเหรอ เออเพื่อ เงียบแอดใหญ่มาว่ะ เออถ่ายคลิปมันไหมครับ นาย นายเป็นลมแดดเปล่า นายเป็นลมแดด
ไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว
นายลมแดด นายเป็นลมแดด
โห เฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนชื่อได้อย่างสุดยอดอะซุปเปอร์อันนี้มันเปลี่ยนได้ไงไม่ งงเลย
เขาว่าเปลี่ยนได้แต่ไม่รู้วิธีพิมพ์ทับทับแล้วอะไรต่อไม่รู้ไง
ทับแล้วก็ NICK
ฮะ
NICK
NIC ฮะยังไม่ได้สร้างยังไม่ได้สร้าง ยังไม่ได้สร้าง
อ่า
ผมเป็นคนช่วยช่วยหน่อย
นะ ซื้อพื้นที่ไปแล้ว นะ
สีแดงมันเลขอะไรอ่ะ
สีแดงเลขน่าจะเลขเสียงไม่สี่ก็ห้า
เออ
เหมือนกัน นะ เออรู้แล้วรู้แล้ว
เย่ชื่อได้แล้ว เงียบมาแล้ว เอ้ยตก เอ้าทำไมบินได้อะ ฮะแล้วเกมได้ไงอ่ะ
ถาวรเปล่าครับ
เอ้าแล้วเกมหมดได้ไงอะ
ฮะ อะไร
ยังตั้งไม่เสร็จเลยไอ้เนี้ยสนาม PVP เล็ก
ไม่ได้
ๆครับ